เอามึงเตะหาพ่อเอ้ยมึงเตะหาพ่อ วิธีทำคน เรียกเกลือไม่ละลายน้ำ ผิดหน้ากูโคตรเหี้ยเลย
เดี๋ยวกูขยับมา
มึงนั่งตรงนี้
ขับนิ้วตีน ไม่หน้าฉันสว่าง
ทำปกคลิปก่อน ได้แล้ว มาวันนี้ค่ะเราก็จะมากิน มะม่วงเบาอีกแล้วนะ
อันนี้จะเป็นพริกเกลือสุดหวานนะคะ
ว้าวมาชิมกันมาชิมพร้อมกัน
เหี้ยหก เค็ม
เร็วๆ อย่าเพิ่ง ไม่เค็ม มันก็ลดความเค็มไง
มึงแน่ใจใช่ไหม
อร่อยมา เอ้ยมันลดความเปรี้ยว มา
แล้วก็จะพาทุกคนมากินมาม่านะคะมาม่าที่เขาพูด
ว้าย เร็ว one two three โอ๊ย เห็นไหม มันค่อยเปรี้ยว ไม่ค่อยเปรี้ยวนะคะทุกคน ใครอยากกินพริกเกลือเราอ่ะ จ้างได้นะคะ เบอร์ สำลูกกุย กำหนดวันที่32มกราคมนะคะ มีสองลูกทำไมมันมีแค่นี้วะ
ธรรมดา
ทำไมสองลูกมึงน้อยจัง เหนียว
ทั้งเผ็ดทั้งเค็มน้ำนะ
ความเค็ม รสอันนี้เนาะ ความเปรี้ยว
นี่นะคะความเค็มลดความเปรี้ยว
นี่นะ นี่นะ
โอ้น้ำเค็มหยด ไม่ใช่น้ำเค็มน้ำเกลือ
พริกเกลือ เดี๋ยว โอ้โหเฮ้ยโคตรแข็ง เรียวเรียว ไม่เห็นมีเกลือเลย นี่นะคะ ไม่เห็นเลยค่ะ พี่เกลือรู้สึกว่ามันจะน้อยไปนิดนึง
น่าจะถ่ายตอนมึงทำสูตรนะ
เอี้ย
มึงไปทำให้เกลือเพิ่มทำไมทำเพิ่มเถอะนะ
มากล้อง
กล้องหลังทำไมอีกอีเหี้ย
เดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะมาทำพริกเกลือ มาตามเลยค่ะ ปิดกล้อง นี่นะคะ เดี๋ยวกูไปตัดต่อเองก็ได้ไอ้เหี้ย โอเคนะคะตอนแรกแล้วก็ จะเป็นเกลือ แล้วก็พริก แล้วก็ จะเป็นน้ำตาลแล้วก็อายิโนโมนะคะไม่เขาไม่ได้จ้าง น้องพูด ใส่พริกเท่าไหร่ดีคะ ใส่พริกเพิ่มไหม
เออ ตีหน้ากู
เดี๋ยวเรา <laughs> ไปตัดกล้องไปกันเลยจ้า มา เดี๋ยวนะคะใส่เกลือ เอ้ย
ไอ้ควายพริก
พริกนะคะนี่เลยเท่านี้เลย
มันติดนะติด
เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เอาน้ำเกลือ
เจ็ดตะกล้องนะ
มาค่ะมาใส่เกลือกันเอ้ย
ใส่เกลือ
มาค่ะ
สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย